สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เปลือกไข่ของเรานะที่บ้านนะคะ ที่เรา เอามากินแล้วก็เราก็สะสมเปลือกไว้นะคะ ทีนี้เราก็มันก็จะมีประโยชน์นะคะ มันจะมีแคลเซียมมาก เราก็ใช้มาในการบำรุงพืชเร่งดอกเร่งผลพืชทุกชนิดได้นะคะ ปรับปรุงดินได้หรือว่าจะไล่หอยทากไล่อะไรได้นะคะ ทีนี้วิธีการทำก็คือเปลือกไข่เนี่ยมันมี2แบบ แบบแรกก็คือเราเอามาล้างให้สะอาด แล้วเราก็ไปตากแดดไว้นะคะ ให้มันแห้งตากแดดไว้นานๆหน่อยนะคะ แบบที่2ก็คือเราเอามาขยำขยำแล้วเราก็มาคั่วกับไฟนะคะ ให้มันเป็นแบบลักษณะแบบนี้ แต่ว่ามันถ้าเราคั่วนี่มันจะมีกลิ่นเหม็นนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราคั่วเสร็จแล้ว ถ้าวิธีการใช้ที่มันโอเคก็คือ เราก็จะเอามาตำค่ะเพื่อนๆ อันนี้ที่เราตำไว้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเราจะมาตำนะคะ จะมาตำเก็บไว้ เราก็ตำให้มันละเอียด ถ้าเราตำละเอียดเนี่ย การที่พืชจะนำไปใช้งาน มันก็จะใช้งานได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่า มันก็จะแบบค่อนข้างละเอียดนะคะ ชิ้นเล็กนะคะ อันนี้เราก็จะ ตำนะคะวิธีการตำแล้วก็เราก็จะเก็บไว้นะคะ เราก็เอาไว้เป็นส่วนผสมของน้ำหมักโน่นนี่นั่นนะคะ หรือว่าเอาจะไปโรยไว้ที่ลำต้น ของต้นไม้ของพืชผักของเราที่อยู่ในสวนนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของมันนะคะ แล้วก็ตำใส่ขวดเก็บไว้ก่อนไว้ใช้ประโยชน์นะคะ ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ